ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนออะไรยังไงอาโมริมยันกังวลเพียงแค่อันดับไม่วิตกของเรื่องงานนะ เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งโรเบนอาโมริมกุนซือของฝั่งแมนยูยืนยันแล้วว่าเขาเองนั้นเป็นกังวลใจเรื่องอันดับนะฮะของทีมในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นไม่ได้สนใจสถานการณ์ของตนเองเลยแม้แต่น้อยหลังออกไปแพ้สเปอร์ 0-1 ในครั้งนี้โดยความพ่ายแพ้ที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมทำให้ผีแดงเองนั้นหล่นลงมารั้งอันดับที่ 15 โดยแพ้ไปแล้วมากถึง 12 เกมในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้และก็มีเพียงแค่ 29 แต้มเท่านั้นหลังจากผ่านไปทั้งหมด 25 นัดมันคือความแตกต่างจากเกมพวกเขาทำประตูได้และเราทำไม่ได้เรามีโอกาสเรามีสถานการณ์ในจังหวะการเล่นสวนกลับที่ดีและพยายามจะเก็บผลการแข่งขันที่ดีแต่สุดท้ายแล้วพวกเขายิงได้แต่เรานั้นทำไม่ได้เราต้องการนักเตะฟื้นตัวกลับมาผมคิดว่าเราได้นักเตะบางคนฟื้นตัวกลับมาสำหรับเกมถัดไปแล้วเราต้องรวมใจกันเพื่อจะจบฤดูกาลและก็เริ่มต้นกันใหม่พูดถึงผู้เล่นดาวรุ่งบนบัลลังก์สำรองของเขามันเป็นการแข่งขันที่ยากที่สุดในโลกผมเองนั้นพยายามที่จะระมัดระวังนะฮะกับ พวกเขาผมเนี่ยรู้สึกนะว่าทีมกำลังผลักดันเพื่อที่จะทำประตูและผมเองนั้นก็รู้สึกนะว่าผมไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนักแต่พวกเขาเองก็จะเล่นคุณจะพยายามที่จะอ่านเกมเข้าใจในสิ่งที่คุณเห็นในการซ้อมที่ ทีมก็กำลังผลักดันเพื่อจะเอาประตูและผมเองนั้นก็ไม่ได้มีความรู้สึกนะว่าจำเป็นจะต้องเปลี่ยนอะไรมากมายในครั้งนี้ผมไม่ได้กังวลใจผมเข้าใจแฟนๆของเราดีอะไรที่สื่อคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมเกลียดความพ่ายแพ้นั่นคือความรู้สึกที่แย่ที่สุดในครั้งนี้ ส่วนที่เหลืออยู่ผมเองก็ไม่ได้คิดนะฮะเกี่ยวกับมันเลยผมอยู่ที่นี่นั้นเพื่อที่จะต้องคอยช่วยนักเตะของผมในครั้งนี้ผมเข้าใจสถานการณ์ของผมดีงานของผมผมมั่นใจในงานของฉันเองและผมเองต้องการที่จะเอาชนะเพียงแค่เท่านั้นในครั้งนี้อันดับในตารางคะแนนเป็นเรื่องที่ผมต้องกังวลใจผมไม่ได้กังวลใจเรื่องของตนเองในครั้งนี้สักเท่าไหร่นักนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงอังเก้เชื่อชนะผีฉุดฟอร์มลีกไก่กลับมาอย่างแน่นอนโดยงานนี้อังเก้บอสเซโกกูนะครับผมกุนซือสเปอร์หวังจะชัยชนะสำคัญเหนือแมนยูเป็น 1-0 จะทำให้ฟอร์มในลีกของทีมนั้นปรับปรุงไปในทิศทางที่ดีขึ้นในครั้งนี้ โดยงานนี้เขาบอกว่ามันสำคัญที่ชนะในวันนี้และเป็นเกมสำคัญด้วยของเราและเราเองนั้นจะทำให้ฟอร์มในลีกของเรานั้นมีโอกาสที่จะปรับปรุงได้ผมคิดว่าเราเองนั้นก็ทำได้ดีในครั้งนี้โดยเราเองนั้นต้องทำทุกในแง่มุมของเกมในวันนี้ยินดีกับนักเตะหน้าใหม่ทุกคนครับพวกเขานั้นก็ได้มีส่วนร่วมกับทั้งหมดแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการคว้าชัยชนะในวันนี้ โดยงานนี้พูดถึงการกลับมาของเจมส์เมดิสันและก็โกรุเยแม่ วิคราบริโอพวกเขาเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพดีใจที่พวกเขากลับมาและพวกเขาเองนั้นก็ดีใจที่ได้กลับมาพวกเขาต้องการที่จะช่วยเหลือและก็ทั้งคู่คือคนสำคัญสำหรับเราผู้เล่นที่ลงมาเบรนแดนจอห์นสันและก็วิลสัน โอโจแบร์ ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากที่พวกเขากลับมาในครั้งนี้ได้โดยพูดถึงเกมการ pressing ของเรามี dynamic เราสามารถเล่นได้ดีกว่านี้และเราจะปรับปรุงต่อไปสิ่งสำคัญที่สุดก็คือชัยชนะโดยพูดพร้อมด้วยนักเตะที่จะกลับมาเป็นตัวเลือกที่มากยิ่งขึ้นผู้คนเองนั้นก็เรียกว่าโฟกัสความสนใจไปยังการที่เรานั้นให้นักเตะได้พัก 2-3 วันเรามีการซ้อมกับนักเตะจากชุด U21 ปีและก็ U18 ปีแต่ว่าตอนนี้เรามีผู้เล่นครบทีมและมันก็อยู่ในระดับที่ดีเลยทีเดียวเราเองนั้นไม่ได้อยู่ตำแหน่งที่ดีมากนักในลีกในขณะนี้ดังนั้นเราจะต้องปรับปรุงตรงนั้นเรายังคงมีฟุตบอลยุโรปซึ่งสำคัญต่อเราและยังมีอีกเยอะแยะที่ต้องลงเล่นในขณะนี้เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเดลิกฮะยืนยันเองว่าผีอ้างแขนเดี้ยงทำแพ้เกมแก้ไก่ในครั้งนี้ไม่ได้ โดยมัชชัยโดริกองหลังของฝั่งแมนยูยืนยันแล้วว่าทีมไม่สามารถจะอ้างเรื่องนักเตะที่ขาดหายไปได้ในเกมที่ออกไปแพ้สเปอร์ 1-0 โดยการนี้ถ้าคุณแพ้มันก็แค่ไม่ดีพอเราอาจจะพูดถึงปัญหาส่วนตัวหรือว่าปัญหาอาการบาดเจ็บในครั้งนี้ก็ได้แต่สเปอร์เองนั้นก็มีปัญหาแบบเดียวกันถ้าคุณแพ้มันไม่เคยจะดีพอเรานั้นเล่นได้อย่างโอเคและก็สร้างโอกาสได้บ้างแต่ถ้าคุณแพ้ 0-1 คุณทำประตูไม่ได้และก็เสียไป1ลูกนั่นแหละครับเราจะเป็นต้องปรับปรุงทั้งสองด้านผมคิดว่าความเร่งรีบความกระหายที่จะทำประตูเป็นสิ่งที่อาจจะขาดหายไปนั่นก็ไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบของกองหน้าในครั้งนี้เท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงมิดฟิลด์และก็กองหลังด้วยมันเป็นเรื่องของทีมและเราเองนั้นจะเป็นต้องปรับปรุงแก้ไขผมคิดว่าคุณสามารถพูดได้เลยนะว่าความมั่นใจได้รับผลกระทบอย่างแท้จริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกถ้าคุณเสียความมั่นใจคุณก็จะแพ้เราเองนั้นยังคงมี 11 ตัวจริงที่เป็นนักเตะชุดใหญ่มันไม่ใช่ข้ออ้างหรือว่าข้อแก้ตัวมันไม่ดีหรอกนะเมื่อคุณเองนั้นต้องเสีย 5 ผู้เล่นภายในช่วงสัปดาห์เดียวแต่มันก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตในครั้งนี้ ผมเชื่อว่าคุณต้องคู่ควรกับโชคชะตาในตอนนี้และดูเหมือนว่าเราเองนั้นจะไม่คู่ควรกับมันผมไม่เชื่อในเรื่องของโชคที่เกิดขึ้นแบบไร้ที่มาที่ไปในครั้งนี้ถ้าผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงสเปอร์พบแมนยูนะฮะเปิด 5 ประเด็นโดนผีโดนไก่จิกดับแดดิ้นในครั้งนี้โดยแมนยูเองยังคงไม่ฟื้นหลังจากสเปอร์นะผมจัดการดับซ่าด้วยสกอร์ไป 0-1 ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยทางด้านของทางฝั่งทัพผีแดงก็เจอวิกฤตผู้เล่นตัวหลักบาดเจ็บกันยาวเป็นหางเบ้าขณะที่แนวรุกนะฮะก็พึ่งพาไม่ได้เลยสักคนเดียวสำหรับทางด้านของไก่เดือทองเองสามารถที่จะลบอาถรรพ์ที่รอคอยมานานแสนนานได้สำเร็จด้วยการที่คว่ำคู่แค้นทั้งเหย้าและก็เยือนในเกมลีกเป็นครั้งแรกในยุคของพรีเมียร์ลีก เริ่มอีกที่หนึ่งนะฮะวิกฤตหนักนักเตะบาดเจ็บอาโมริมอาจจะต้องทำพิธีสะเดาะเคราะห์ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายที่กำลังตามมาหลอกหลอนเขา ในเวลานี้เพราะลูกทีมคนสำคัญของเขาหลายรายเนี่ยโดนโรคเดี้ยงเล่นงานจะทำให้พลาดแมตช์เยือนสเปอร์ในครั้งนี้ เริ่มตั้งแต่อามัดดิยันโร มานิเอลอูกาสเต้โทบี้คอริเยอร์และล่าสุดนั้นคอบบี้เบโนขณะที่ก่อนหน้านี้ริซันโดมาชเนสก็เพิ่งจะปิดเทอมไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยแถมคริสเตียนเอริกเซนกับบรินีโยโรดันป่วยนะฮะและนั่นทำให้อาโมริมจำเป็นต้องดันดาวเตะนักเตะดาวรุ่งจากแคดมี่ขึ้นมาช่วยทีมในเกมนี้นักเตะอย่างทางด้านของชิโดโอบีมาจินแฮร์รี่อามาชแจ็คโมเฮาและก็เชโกโกเน่แม้จะโชว์ฟอร์มได้ดีในเกมระดับเยาวชนแต่สำหรับเกมใหญ่แบบนี้พวกเขายังไม่พร้อมที่จะพึ่งหรือเป็นที่พึ่งพาได้และนั่นก็เป็นเหตุผลที่กุนซือชาวโปรตุเกสเปิดตัวแค่คนเดียวด้วยการส่งโอบีมาร์ตินลงมาช่วยในช่วงทดเจ็บในครั้งนี้ ข้อที่ 2 กาเซมิโร่นั้นหมดสภาพแล้วในยามที่ทีมขาดนักเตะตัวหลักไปหลายคนเนี่ยโดยเฉพาะแผงมิดฟิลด์นั่นเป็นเหตุผลที่อัมบริมอาจจะเป็นจะต้องใช้กาเซมิโร่ลงตัวจริงเพราะอย่างน้อยประสบการณ์ของเขาน่าจะสร้างประโยชน์ให้กับทางทีมได้บ้างกระนั้นการที่ดาวเตะทางด้านของชาวบราซิเลียนเองนั้นไม่ค่อยได้ลงเล่นในเกมลีกสูงสุดของผู้ดีมาตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมนั่นก็ส่งผลกระทบกับผลงานในสนามอย่างชัดเจนโดยกาเซมิโร่เจอปัญหาในการเคลื่อนที่หาตำแหน่งแรงปะทะก็สู้คู่แข่งในครั้งนี้ไม่ได้แถมยังแดนกลางสเปอร์เลี้ยงบอลผ่านไปได้แบบสบายๆโดยสตาร์ชาวบราซิเลียนไม่สามารถจะใช้ประสบการณ์ในการช่วยทีมได้เลยบางจังหวะนั้นเสียบอลง่ายและก็ทำให้ทีมโดนสวนกลับขณะเดียวกันเองเวลาที่ทีมมีโอกาสจบสกอร์ทำได้ไม่ดีพอโดยเฉพาะจังหวะที่ทีมมงในกรอบเขตโทษในครั้งนี้โล่งนะฮะแต่ดันมงเบาเป็นปุยนุ่ยในครั้งนี้นั่นเองนะข้อที่ 3 แดนหน้าขาดความเฉียบคมตอนนี้ต้องยอมรับนะว่าแดนหน้าของแมนยูไม่ได้สามารถพึ่งพาได้เลยเพราะทั้งอาซุฮอยรุนโจชัวเซอร์ซีและก็อาเดนโดกานาโช ขาดทั้งความมั่นใจและก็ความเฉียบคมในการจบสกอร์แมตช์นี้ปีศาจแดงจับทั้ง3คนเนี่ยลงเล่นพร้อมกันเพราะทีมไม่มีออปชั่นมากมายนักแต่ว่าแท็กติกนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยได้ผลในครั้งนี้สักเท่าไหร่นักเพราะว่าแม้ทีมจะสร้างโอกาสได้แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่สามารถจกฉวยให้เกิดประโยชน์ได้การนาโชเป็นคนที่มีโอกาสเยอะที่สุดในแดนหน้าแต่ว่าการจบสกอร์น่าผิดหวังเป็นอย่างมากโดยเฉพาะที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสส่งบอลถวายพานให้ยิงโล่งไปแล้วแต่เจ้าตัวดันซัดเหินข้ามคานต่อหน้าต่อตาเฉยนอกจากนั้นยังมีโอกาสยิงประมาณ 2-3 ครั้งแต่ติดเซฟของกูรูเยโมวิคาบริโอในครั้งนี้ นี่นะผมก็เป็นการพูดถึงทางด้านของฝั่งแมนยูนัดเมื่อวานนี้ที่ว่าทำเต็มที่ที่สุดแล้วในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ